คุณเคยจินตนาการไหมครับว่าถ้ามีรถสักคันที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่เป็นเสมือนผลงานศิลปะเคลื่อนที่ ที่สะท้อนความหรูหราเหนือระดับและบอกเล่าเรื่องราวของความสำเร็จทุกครั้งที่คุณขับ วันนี้ผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับยนตรกรรมสุดพิเศษ สองพันยี่สิบห้า โรลส์รอยซ์ รถที่ไม่ใช่ใครก็ครอบครองได้แต่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ ถ้าพูดถึงโรลส์รอยซ์หลายคนอาจนึกถึงแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าร้อยปี กำเนิดขึ้นในอังกฤษและถูกยกย่องว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีความหรูหราและพิถีพิถันที่สุดในโลก ทุกคันไม่ได้ถูกสร้างด้วยกระบวนการผลิตเชิงอุตสาหกรรมทั่วไป แต่ผ่านการประกอบด้วยมืออย่างละเอียดถี่ถ้วน ทำให้โรลส์รอยซ์ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความประณีตและรสนิยมที่เหนือระดับ เมื่อมองจากภายนอกดีไซน์ของ โรลส์รอยซ์ สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเอกลักษณ์ Phantom grille กระจังหน้าที่ใหญ่และสง่างามพร้อม Spirit of Ecstasy ที่กางปีกอยู่เหนือฝากระโปรงเหมือนสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศทุกเส้นสายของตัวถังถูกปรับใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น แต่ยังคงความคลาสสิกที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังดูทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบเลเซอร์ที่สว่างไกลและคมกริบเหมือนดวงตาของอัญมณี ช่วยให้การขับกลางคืนทั้งปลอดภัยและหรูหราไปพร้อมกัน ในด้านสมรรถนะโรลส์รอยซ์รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ วี สิบสอง Twin Turbocharged ที่ให้กำลังมากกว่า หกร้อย แรงม้าแม้ตัวเลขนี้จะฟังดูดุดันแต่สิ่งที่โรลส์รอยซ์โดดเด่นกว่าคู่แข่งคือการควบคุมพลังให้ไหลลื่น นุ่มนวลและเงียบที่สุดเสมือนกำลังนั่งอยู่บนพรมวิเศษ Magic Carpet Ride ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะทำงานร่วมกับช่วงล่างถุงลมไฟฟ้าที่ปรับตัวตามสภาพถนนทำให้ผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนแม้จะวิ่งบนถนนขรุขระ เข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะหนังแท้ที่ผ่านการคัดสรรลายพิเศษ การตกแต่งด้วยไม้เนื้อหายากและโลหะขัดเงา ทุกจุดเกิดจากฝีมือของช่างผู้เชี่ยวชาญที่ใช้เวลานับร้อยชั่วโมงในการสร้างสรรค์ ภายในยังมาพร้อมเพดาน Starlight Headliner ที่มีไฟไฟเบอร์ออปติกนับพันดวงเปล่งแสงเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน คุณสามารถสั่งให้ดีไซน์เป็นกลุ่มดาวตามวันเกิดหรือราศีของเจ้าของได้ด้วย ถือว่าเป็นการปรับแต่งที่บ่งบอกตัวตนได้ชัดเจนที่สุด สำหรับด้านเทคโนโลยี โรลส์รอยซ์ สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งหน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบสัมผัสที่สามารถหายไปอย่างแนบเนียนเมื่อไม่ใช้งาน ทำให้บรรยากาศยังคงความหรูหราไม่รกตาเหมือนรถทั่วไประบบเสียง Bespoke Audio ที่วิศวกรปรับแต่งตามสรีระและตำแหน่งหูของผู้ขับและผู้โดยสาร ทำให้ได้คุณภาพเสียงที่เหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ตส่วนตัว นอกจากนี้ยังมีผู้ช่วย เอ ไอ อัจฉริยะที่สื่อสารด้วยเสียงได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาเส้นทางควบคุมระบบปรับอากาศหรือแม้กระทั่งการแนะนำร้านอาหารหรูระหว่างทาง ด้านความปลอดภัยโรลส์รอยซ์ยังคงให้ความสำคัญสูงสุดมาพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนในที่มืดด้วย Night Vision กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดเป็นเรื่องง่าย ระบบปรับความเร็วอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับ จี พี เอส คำนวณเส้นทางล่วงหน้าและระบบเบรกฉุกเฉินที่ตอบสนองได้แม่นยำในเสี้ยววินาที ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้เจ้าของมั่นใจว่าไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลก็ยังปลอดภัยไร้กังวล พูดถึงเรื่องราคาโรลส์รอยซ์ สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นราว สามสิบ ล้านบาทขึ้นไป แต่สิ่งที่ทำให้แตกต่างจากรถหรูอื่นๆ คือการปรับแต่งแบบ Bespoke ซึ่งเจ้าของสามารถเลือกได้ทุกอย่าง ตั้งแต่สีพิเศษที่มีเพียงคันเดียวในโลก จนถึงการปักโลโก้หรือชื่อย่อของเจ้าของบนเบาะหนัง สิ่งเหล่านี้คือความพิเศษที่ไม่มีใครเหมือน และเป็นเหตุผลที่โรลส์รอยซ์ไม่ใช่แค่รถแต่คือ รถที่ถูกสร้างเพื่อคุณคนเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่างเบนท์ลีย์หรือ Mercedes Maybach แม้พวกเขาจะโดดเด่นในด้านความหรูหราและสมรรถนะ แต่โรลส์รอยซ์ยังคงเป็นที่สุดในเรื่องความสง่างามเหนือกาลเวลาเบนท์ลีย์อาจให้ความสปอร์ตมากกว่าเมแบ็กอาจให้ความคุ้มค่ามากกว่าแต่โรลส์รอยซ์มอบประสบการณ์การเดินทางที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ความเงียบความนุ่มนวลและความรู้สึกว่า คุณคือคนพิเศษที่สุดบนท้องถนน คือสิ่งที่แตกต่างจริงๆ สุดท้ายนี้โรลส์รอยซ์ สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ แต่คือการยืนยันว่าโรลส์รอยซ์ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา ความภาคภูมิใจและรสนิยมที่เหนือระดับรถคันนี้ไม่ได้บอกแค่คุณมีเงินมากแค่ไหน แต่สะท้อนถึงคุณค่าของการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
สำหรับใครที่ใฝ่ฝันอยากได้รถที่ไม่ใช่แค่ขับ แต่เป็นประสบการณ์โรลส์รอยซ์ สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบของความสมบูรณ์แบบบนสี่ล้ออย่างแท้จริง